สวัสดีติด
อยู่กับ
วัน สวัสดีค่ะอยู่กับช่องน้องเปียโนแชนแนลรีวิวแล้ววู้ฮู้วันนี้นะคะเราจะไปว่ายน้ำนะคะ เป็นวันที่เป็นอากาศสดใสแต่แดดเริ่มมากมากเลยร้อนมากด้วย
โอเคที่เราจะไปก็คือ
ที่เราจะไปก็คือทัศนีนะคะเพราะวันนี้เราจะจัดเต็มหมดเลยวู้ฮู
โอเค เราเจอ้กัน
ขึ้นรถแล้วเตรียมตัวไปนะคะสระใหญ่อ่ะหนู7 ขวบแล้วใช่ไหมขาหนูน่าจะไม่ถึงหรอกนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะทุกคนใกล้ถึงแล้วนะคะ ก็ถึง
พอลูกสุดหา
แล้วนะคะ
พาไปที่กินที่เที่ยวที่ไหนก็ไป
ไปถึงแล้วนะคะ
ติดตามช่องไว้
ดูสิ
นั่นนะคะ
น้องเปียโนตักคูกสวิงรีวิวแล
โอเค ลุยเลย ไปเลยพาทุกคนไปเลยบอกทุกคนสิตามมา
รีวิวแล
ตามมาค่ะ
ปรบมือ ปรบมือ น่ารักสวยสมบัติ
ไปเลย
ได้มัน ไม่ได้เลย
น่ารักสวยสมบัติ
ถึงแล้ว ตามแม่ไป พ่อนั่งรอตรงนี้แหละ นั่งรอตรงนู้นก็ได้อ่ะ
พ่อแผลนี้หายแล้วเดี๋ยวไม่ใช่สีแดงแล้ว
โอเคค่ะ ได้ ไปเปลี่ยนชุด
มันไม่ใช่สีแดงแล้วมันเป็นสีขาวแล้วอะ
โอเค
พาไปที่กินที่เที่ยวที่ไหนก็ไป ติดตามช่องไว้ น้องเปียโนกับครูอัศวินรีวิวแล รีวิวแล ปรบมือ ปรบมือ น่ารักสวยสมวัย
ไปอิงแต่เดี๋ยวจะเด็ด ชุดว่ายน้ำเสร็จแล้วนาฬิกาไอโมไม่มีเพราะลืมเอามา
โอเคเราไปลงน้ำกันเลยเอาใส่ชูชีพให้เรียบร้อยก่อน
ยังไม่ใช่จะเล่นตา
อ๋อเลยใส่เด็กก่อนอ่ะไป ไปเลยค่ะ
ถอดรองเท้าตรงนี้
ถอดรองเท้าตัวนี้เหรอลูก ไปเลยลงเลย โอเค เป็นยังไง
ไม่ใครมาขี้นกใครมาขี้อยู่ตรงนี้
ไม่ใช่ ไป
น่ากลัวจังเลยใครมาขี้อยู่ตรงนี้
ไม่น่ากลัวหรอก
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าทำไมไม่พาไปเล่นทำไมไม่พาไปเล่นน้ำเมื่อวานหนูลืมท่าที่พี่จุ๋มสอนหนูเลยเนี่ย
เอาตีขาก่อนซ้อมก่อน ตีแรงเกินไปแล้วมันกระเด็น อ่ะเล่นไปโอเคเอาเฟรนช์ฟรายไหมกินไหมลูก
ไม่ใช่ ไม่หนูสั่งชีสบอลอะ
อ๋อสั่งแล้วเหรอโอเคโอเคโอเค โอเคครับอันนี้คืออะไรเอ่ยที่กินอยู่
ชีสบอลค่ะ
ชีสบอลนะคะ เล่นเหนื่อยๆก็ขึ้นมากินชีสบอลเป็นไงรสชาติชีสบอลที่นี่อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอเค แล้วก็จะไปเล่นต่ออีกใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ยืดเลยชีสยืดยาวเลย ไป ลุย
หนูเป็นจิ้งจอกจอมพลัง
อือฮึ บายไปสิ
หนูว่ายไม่เป็นแต่หนูจะว่ายท่านี้
เอาละครับหลังจากที่กินชีสบอลหมดตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ต้องกินข้าวผัดไข่แล้วครับ <laughs> อีกสักจานหนึ่งจะได้มีเรี่ยวแรง เป็นไงรสชาติโอเคไหมคะ
อร่อยมันมีความเปรี้ยวๆด้วย
อ๋อเพราะใส่มะนาวไง บีบมะนาวใส่ เราเติมพลังเสร็จก็จะไปเล่นต่อนะคะทุกคนโอเค
สวัสดีทุกคน
พูดว่าตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้นะคะ เล่นจนอยากหิวอยากกินชีสบอลอีกก็เลยให้แม่ไปสั่งให้
<laughs> อยากกินชีสบอลอีกแล้ว เป็นอะไรมือ ไหนมาดู
หนูค่ะนะคะแล้วมันเป็นแผล
เดี๋ยวไปซื้อยามาทา ว่ายไป ได้ชีสบอลมาอีกแล้วอันใหม่ <laughs> เป็นยังไงติดใจเหรอชีสบอลเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ก็มาอร่อยเนาะ
สองจานเต็มๆเลย นี่ชีสบอล โอเค เดี๋ยวเรามาลองกินชีสบอลดูนะ ว่าอร่อยจริงไหม ไหนน้องไปดู ชีสบอล ยืดอย่างเงี้ยเหรอกัดอย่างเงี้ยแล้วก็ยืดเลยใช่ไหม โอ้โห
แม่ของพ่อไม่ยืดของพ่อยืดแค่นิดเดียว
โอ้ร้อนแล้ว
ดูดิพ่อชีสตอนนี้ชีสถล่มทลาย
กินไปเลย อร่อยจริงๆ
ว้าวหนูถึงแล้ว
เอาถีบตัวไปทางฝั่งนู้น ว่ายน้ำไปฝั่งนู้นหน่อยไปว่ายไปเลย ไปเลยแค่นั้นเอง
ตกใจหมดเลย
หยิบตัวสระแล้วพุ่งไปข้างหน้านั่นแหละแล้วก็ว่ายไป ตีขาด้วยเอามือไปข้างหน้า ไปแตะขอบสระแล้วกลับมาคืน เอามือด้วยสิมือว่ายด้วยสิลูก เอาแตะขอบสระแล้วทีนี้กลับมาคืนถีบแล้วกลับมาเลยไม่ต้องเหนื่อยหรอกมาเลย ว่ายแค่นี้เองใกล้ๆ มือว่ายมาด้วย มากินชีสบอลต่อถ้าหิว
เล่นต่ออีกสักพักนึงนะคะ
เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะพูดสิ
เดี๋ยวหนูจะกลับแล้วค่ะเดี๋ยวเล่นต่ออีกสักพักนึง
โอ้ยเล่นต่อแล้วกลับแล้วมืดเลยมาอีกทีหนึ่งมืดเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวพากลับแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับแล้วครับ เอาละครับเมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะกลับบ้านแล้วทุกคนอ่ะฝากช่องไว้หน่อยครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องเปียโนแชนแนลรีวิวแหลกด้วยนะ
อะไรพูดอะไรอย่าลืมติดตามช่องของ
น้องเปียโนแชนแนลรีวิวแหลกให้นะ
โอเคครับปรบมือ
มันมือเปื่อย
นั่นก็นั่งนานน้ำนานไงบอกแล้วให้กลับแต่แรก ต่อไปไปที่ไหนก็ ติดตามด้วยนะครับพาไปดูครับผม